เฮ้ยเฮ้ยเชื่อตกใจเลย โอ้ยชิวแขน ฮัน
เฮ้ย
เขาเอ้ยมันอยู่ข้างหน้าโน้ตถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป โอเคตอนนี้เราก็มากันสี่คน มาสี่มีเกียว
นี่นะครับ
ชายสี
บุค
นั้นชายสี่ใช่ไหมอ๋อ
บุคคลในตำนานได้โผล่มาแล้วครับ
ไอ้ตอนนี้เขามาแล้วพอไว้
เขามาแล้ว
ตอนนี้ไม่ เอ เอฟ เค แล้ว
ตอบสนองต่อคนแยกเดี่ยวอีกแล้ว
ตบมือให้กับเขาด้วยนะครับเขามาแล้ว
ภารกิจน้ำสกปรกสมาสติกแล้วก็ถ่ายรูปผีต้องอย่างนี้สิวะ ไป
ไปดิพร้อมคุย พร้อมเสมอ
บ้านน้อยคอยรัก
นี่นะครับวันนี้จ่าจ่าถา
เออกดไข้หน่อยครับ
เอ เอฟเค มาแล้ว
มาแล้วครับผู้นำ
ไปจ่าคุณโน๊ตไปเราชั้นบน เรา
ได้เลย
เดี๋ยว
เรา
ครับ
เดี๋ยวแล้วจ่าเดินไปจ่ารู้ได้ไงว่าห้องไหนมันมีผีไม่มีผี
มันชนชั้น เรามันชนชั้นสูงคุณโน๊ต
ได้เลยเราพวกชนชั้นสูง
เอาถืออี เอ็ม เอฟ อยู่นี่ไง
อี เอ็ม เอฟแรกๆยังไม่ค่อยเจอ
เสียงน้ำปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงน้ำ
จ่า
ผมเปิดผมเปิด
ได้ยินเสียงน้ำอ๋อจ่าเปิด
จ่าจะเปิดเลย
จ่าอย่าเพิ่งเปิดจ่าใจเย็นใจเย็น
สิบสี่สิบสี่
สิบหกสิบสี่
สิบสาม
เบเกอร์อยู่ไหนจ้า
เบเกอร์น่าอยู่ใต้ดินอ้าวโอ้ยจ้าเปิดไงวะ
ผมต้องตามคุณโน้ตอะผมไม่มี motion หรอก เอ้ยถามเลย
ถามเลยพี่อย่ารอช้ามาไปช่วย
เปิดไงวะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อยู่
ยัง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 
ผมมีกล้องอยู่พี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้
เออเออถ่ายเลย
อ่าโอเคเอ้ยสิบเอ็ด
เอ้ยมันเปิดไงนะต๋อง
ตอง หัวตองบอกว่าที่สิบเอ็ดอะตอง
ต๋อง
เนี่ยสิบเอ็ด
มาแล้วพี่มาแล้วถามได้เลย
สิบสองจุดหกสิบเอ็ดสิบสามสิบสอง
คุณโน้ตคุณโน้ตขึ้นมาก่อนทางนี้เปล่าอันนี้เปล่าห้อง
ไม่ตอบสนองวะ
เนี่ยแถวเนี้ยแหละ
มางั้นเดี๋ยวไปนี่ฮะ
โอ้ยกระพริบกระพริบ แปะอายุ
เฮ้ยเสียงมาจากไหนวะ
เพื่อนยัง
หาโลกหาโลก ไม่เชื่อเลยพี่
ถามขนาดนี้ไม่เคลื่อน
เอ็ดเนี่ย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  at here at here I sure
แปะอายุ
อ่ะนี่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 
นั่ง นั่งถามกระจ่า แม่ง
How why are you here? Give us a sign. How
Where are you?
เฮ้ย it's โอเค
ไม่
แม็กปิดไฟใส่หน้ากูเลย
Where are you?
ทุกคนเฮ้ยโอ้โหต๋องกูนั่งถามกระจ่าตั้งนาน
โอเค
U
โอเคชัดเจน
T
อัพ
up
อัพตรงทางขึ้นเลย
แต่
อัพอัพแต่ชั้นบนชั้นบน
บันได upstairs ชั้นบนแน่นอนทางเดิน
แต่ชั้นบน
โน้ตบอกแล้วไง
เออใช่
อุ้ยรัน
แล้วแล้วโน้ตขึ้นไปบวกกับผีอยู่เนี่ยนะ
บอกมาแล้ว
อี เอ็ม เอฟ เวลสอง
โน๊ตบอกแล้ว upstairs upstairs
โน้ตอยู่ไหนอ่ะ
เบเกอร์
โน้ตยูโรด
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ทางเดินไหนอ่ะ
คุณโน้ตมันทางเดินไหนอะ
ตรงที่โน้ตโยนเทอร์โมมิเตอร์ไว้อะ
อัพแต่ก็ชั้นสองนี่เลย
ชั้นสองเลยเดินขึ้นไปเจอเลยหัวบันไดเลยหัวบันไดไม่แห้งเออไม่แห้งแน่นอนเพราะโน้ตตกลงมาหัวแตก
อุ้ยอุ้ยสามสามสาม ห้าดิ
ห้าเลยเหรอ
อยู่ในห้องนอนเนี่ยพี่
ใช่เหรอ
แถวนี้แหละ
ไม่ upstairs ตรงนี้
มันอยู่ทางเดินอยู่ทางเดิน
ผมเดินเข้าเข้านอนแล้วมันดัง
เอาโน้ตมันตัดไฟเหรอ
ใช่มาตัดไฟใส่หน้าโน้ต
คุณโน้ตผมว่าทางนี้ว่ะ
นั่นไง
ไฟไงวะ
ต้องกล้องอีกตัวหนึ่งอะครู
เตรียมของดีกว่าไม่ได้เอาของมาเลย
เวลสอง
จ่าอยู่คนเดียวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผีไม่ดุผีไม่ดุ
เอ้ยไม่ใช่จ่านี่หว่าไอชิวดิ
จ่า ไม่ใช่ นั่นอาจารย์
ผมผม
เอาแล้วไอชิวเปลี่ยนตัวเหรอ
เดินลงมาแล้ว
เดี๋ยวมันทับกันไง
พี่ออกไปกันยังเนี่ย
อ้าว
ออกแล้วเดี๋ยวกำลังจะเข้าไป
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันแอดแอดมันแอดแอดขู่มันแอดแอดขู่
โอ้ โอ้ยแอดแอดไม่ไม่น่าปะจ่าปะ
แอดแอด ไม่น่ามีอะไรมุมนี้
มันแอดแอด
หาเปิดไฟก่อน
เหยียบบันไดขู่
ตรงไหนตองไหนตอง
ไปขึ้นไป
ทางเดินใช่ไหมสรุปแล้วชัวร์
ไม่ไม่ไม่ใช่ตรงเนี้ยคุณโน้ต มันเดินอยู่ซอกเนี่ย
ใช่พี่ผมบอกแถวเนี้ยตรงเนี้ย
ซอกไหน ซ้ายขวา
เนี่ย
นี่รอยเท้ารอยเท้า
เฮ้ยนี่ไงรอยตีน
ไอ้ที่ชอบที่ชอบนะน้องสวัยสมิธนะจ๊ะอย่ามาหลอกพี่เลย โผล่หน้ามาให้เห็นเบาๆอย่าแห่อย่าล็อกประตู
เดี๋ยวพี่ freezing แล้วนะ freezing แล้วนะ
อย่าทำอะไรให้ตกใจ
เอา smudge stick อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟีดเหรอ
ไม่ฟิตไม่ฟิตของ
ไม่ใช่ไม่ใช่โน้ตโน้ต
ไม่พี่โน้ตพี่โน้ตถือ smudge stick
ฮึบ ไปละ
โยนอะไรไว้อะ ดิวโด
ปิดไฟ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 
หาไฟแช็กจุดไฟดิ
ไปเข้าตู้
เฮ้ยไม่ไปไปดู อ่ากดออฟก่อน
อ๋อกดออฟปิดไฟหมดแล้วใช่ไหม
มันหมดละปิดหมดละ
อ่า spirit box ใครวางไว้นี่วะเนี่ย
นดเลยนดจะไปคุยกับมันละ พอไว้พอไว้ พอไว้ไม่รู้จักรู้จักแต่พอล่า
เอ้าใครเปิดไฟวะ
ไม่ใช่แล้ว
มันเปิดนี่
ปิดอยู่
กระพริบด้วยกระพริบขู่ด้วย
อ่า น่าจะไม่มี Ghost Orb
แล้วกูไม่มี ที่จะเข้าไปดูเลยอะ
เดี๋ยวมันต้องอีกกล้องนึงอ่ะ อันนี้ของคุณโน้ต
พี่ชิว ชิวพี่สมองพี่นี่จะหมดแล้วนะเนี่ย
ฮะ เอาเฮ้ยสมองกูเหลือสิบ
สมองพี่จะหมดแล้ว
ก็ก็มึงเล่นกระดานโอวิจาไม่เหลือน้อยได้ไง
ก็เล่นกระจานะเว้ย
มันไม่ตอบสนองเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
มีพี่โน้ตอะเยอะสุดเลย หรือว่าพี่โน้ต กินยา
นั่น ไอ้โหชิวรีบกินไปไหนวะ
ยังยัง อ้าวชิวกระดกเลยอ่ะชิว นายกินยาไม่บอกเพื่อนๆอ่ะนายอ่ะ
โอ้ยแหละ
ไม่ไม่ไม่ผมรู้ยามันมี ยามันมีกี่ขวด
ยายามีสี่พี่ใส่มาสี่ กินไปแล้วแม่งก็สมองจะตกศูนย์อยู่แล้วปะโถ
เดี๋ยวคือตอนเนี้ยไม่มีไม่มีสาเหตุอะไรเลยเนี่ย
Hey Paul where are you
แถวนี้พี่เวลสามแล้ว
Paul White are you here
เฮ้ยเฮ้ย
เขียว เขียว
fingerprint fingerprint ถ่ายรูปดิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไหนไหนไหน
อย่าอย่าเปิดไฟถ่ายรูป ก่อน
Paul White are you here
ถอยว่าพี่
Paul White
ไม่เห็นนะพี่
Where are you Paul
ยู ยู วี ไม่ได้ส่องยู
เนี่ย
วี ไม่ได้ส่อง
ยูวีไม่ส่องอ่ะมุมผม
เนี่ย
ก็ใครถือ ยูวีอะส่องไงส่องไงสองถอยมาหน่อย
ส่องไม่เห็น
กูส่องแล้ว
ถอย ถอยมาถอยหน่อยพี่ถอย
เออถอยหน่อยสองถอยหน่อยไม่เห็นไม่เห็น อ่ะเงยขึ้นเออ
เอ๊ะ
อย่าทะเลาะกัน
ได้อยู่มั้ง
Paul White are you here Paul White where are you
ฮัลโหล
Give us a sign Paul White
เอ่อกด
Ghost orb ไม่น่ามีแล้วชัวร์ๆอ่ะตัดทิ้งเลยอ่ะ
ออฟไง
ได้ fingerprint มา
หรือมันอยู่ในห้องที่มันอยู่ fingerprint วะหันกล้องไปข้างในดีกว่าไหม
ลองดู
ลองดู
คุณโนตผมหันกล้องไปหลายทางมากเลยนะ
ไม่ไม่มองมองเข้าห้องที่มี fingerprint อะ
กล้องสามตัวข้างในตอนเนี้ย
อยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า แต่ตัวมันเดิน roam นะแต่รอยมืออยู่อยู่ตรงนั้นอะหมายความว่ามันไปแอบอยู่ในห้อง
ใช่
fingerprint หรอ
ผมเหลือสิบหกเปอร์เซ็นต์
เอ้ย ghost orb จะอยู่ในนั้นหรอ เพราะตอนนี้มีแค่หลักฐาน fingerprint อย่างเดียวเองนะอย่างอื่นไม่มีอะไรแล้ว
เดี๋ยวนะเอ่อ smudge stick ผ่านโอ้โห photo ghost น้ำแล้วก็
เฮ้ย
น้ำดำ
ไอ้น้ำดำมาช่างมันเถอะ
ไอ้น้ำดำเดี๋ยวนี้ออกบ่อย
ผมขอดกยานะพี่
เฮ้ยยามันหายไปไหนขวดนึง
คิวไม่ต้องถามหรอกไอสัตว์ยามึงของมึงคือไม่มีแล้ว
ไม่รู้
เฮ้ยของกูไม่มีแล้วแต่อ๋อกินกันไปแล้วใช่ไหมโอเค
เออไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งชิวชิวกินแล้วชิวไม่มียาแล้วชิว
เออยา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 
มันแค่สององศาเองอะพี่โน้ต เนี่ยอยู่ในห้องแถวๆนั้นแหละเวอร์ๆนะ มันไม่ลงไป freezing นะที
เฮ้ยเอ้ยเชียวตกใจเลย โอ้ยชิวแขน หัน
เฮ้ย
เขาเอ้ยมันอยู่ข้างหน้าโน้ตถ่ายรูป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 
ไปแล้ว คุณหัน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  เอาไงดีพี่ รู้เรื่อง มันได้ออกไปเถอะ
โอเคปะ
อย่าทำร้ายกันเลย
หยุดทันละหยุดทันละ
เหี้ย เนี่ยมันออกจากแถวห้องเนี่ย
ออกจากทางเดินเมื่อกี้ยืนอยู่กันอยู่กับโน้ตแม่งโผล่มาจากทางเดินเลย
เออเดินตรงเนี้ยตอกแตกตอกแตก
ไอพี่มันโผล่ทางเดินแล้วก็เดินออก
ไม่เขียนแน่นอนอะถ้ามันเขียนเนี่ยเขียนชัวร์แล้วอะ
ไม่แต่คือจะตีมันเป็นตัวอะไรเบาะแสก็ไม่มีเฮ้ย
สามองศา มีแค่นี้พี่ fingerprint อันเดียว
อุณหภูมิติดลบปะ
ก็มีแค่ fingerprint อะ spirit box ก็ไม่ตอบ
อุณหภูมิไม่ freezing ด้วยแค่สี่ Ouija board ก็ไม่เล่น
เอาอะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอุ๊ย
อ้าว
โอ้ย อุ้ยหน้าผม
กูซวยละกูซวยละกูซวยละ
ลงแล้ว
จ่าจ่าเดินไปเลยจ่าเดินโน้ตดูหลังให้อยู่
ซวยละ
ลงแล้วลงแล้ว
ไอชิวมันเดินมาคนสุดท้ายชิวเอ้ยโน้ตออกไม่ได้ชิวไปนู่น
กูซวยละกูซวยละ
แล้วลงแล้วห้องน้ำก่อนละครับ
มันไม่ลงมามันไม่ลงมาชิว เอาไอ้ต๋อง ต๋องเสร็จแน่
พี่ต่อน่าจะต่ำสุดอะ
เฮ้ยปับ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 
กินใครพี่
หน้าบ้านปลอดภัยหน้าบ้านปลอดภัย โอลาลา เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโผล่มาอีกทีสิแหมรอบเมื่อกี้ตกใจเลย
ไอ้เชี่ยถ่ายไม่ติดสองรอบแล้วนะกูเนี่ย
ไม่ไม่มันออกนอกมันออกหน้าบ้านได้แล้วจ้ะ
เย็ดเป็ด
อ๋อ
เย็ดเป็ด
อ๋อกดออฟโอเค
ไอ้ต๋องเอาต๋องอยู่คนเดียวเหรอ
โอเคได้สองอันแล้ว
อ๋อ
ไหนวะคุณโนต
กด orb poltergeist fingerprint ghost orb poltergeist เรียบร้อยอยู่ในห้องนอน
เอาถ่ายรูปไม่ติดเหรอ
นี่ไงเห็นไหมลอยลอยอยู่ แล้วเจนภารกิจครบครับผม success
เดี๋ยวนะตอนนี้มีอะไรบ้าง
โค้ด โค้ดออฟ
fingerprint ghost orb poltergeist
โปรโตไกมันไม่เห็นขยับของ
นี่ไงว้ารออยู่
มันอยู่ในห้อง
แงบแงบแงบ
มันอยู่ในห้องนอนมันเริ่มมันเริ่ม่มันเริ่มล่า
ใช
ส
จากห้องนอน
ส spirit box มันพูดด้วยเหรอคุณโนต
ไม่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 มันแค่สองอย่าง
ไม่พูด สรุปเรา Dirty Water ก็ไม่ได้
fingerprint เออ fingerprint ghost orb มันเลือกได้แค่อย่างเดียวสอง
ถ่ายผีก็ไม่ได้
fingerprint กับ ghost orb เลือกได้แค่นี้
แต่พี่ชิวอะพี่สมองหมดแล้ว
อ๋อ
ถ่ายผีได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ขึ้นอ่ะพี่
ถ่ายไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดเลยเหรอ
ผมก็ไม่ติด
เอส เค
มีจะถ่าย evidence เฉย
นี่นี่ถ้าตอนนี้เข้าไปนี่ฮันแน่ๆ
ชิว
เหลือเหลือถ่ายได้อีก
ใช่
ชิวเป็นคนเดียวอะที่มีกล้องชิวต้องเข้าไปอะไรชิว
สามที ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้มันยืนมองหน้าเราอยู่เลยนะเมื่อกี้ มันจะเอาเราให้ได้เลยนะ
ไปเนี่ยไปด้วยกันนะไป
ไปก็ไปด้วยกันพี่ตายด้วยกัน
มือถ่ายตองไปเออ
ไป
ชิวสมองสูญชิวตาย
ตายอยู่แล้วเมื่อกี้แม่ง
ใครใครใครก็ได้ล่อให้หน่อยเดี๋ยวกูอยู่ห้องหลัง
ทำไมโน้ตมันเจ็ดสิบวะ
พี่โน้ตเพิ่งกินยาไป
นี่ชิวชิว
ว่า
เนี่ยกูเห็นความเป็นเพื่อนของมึงนะเนี่ยกูจะกระดกยาโชว์
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไอ้ต๋องต๋องกูมีอีกมุกนึง
<laughs>
โอ้ย
ที่นอนที่นอนห้องที่มันอยู่เมื่อกี้กูอยู่ว่ากูรอดว่ะ ที่นอนห้องข้างบนที่โน้ตโน้ตตั้งกล้องอ่ะ
กูรักมึงมากเลยนะเนี่ยกูกระดกยาโชว์มึงเพื่อมึงเลยนะเนี่ย
อ่าขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ขอไปอยู่บนที่นอนนะ
ชิวมีกล้องชิวมีกล้องชิวมีกล้องใครมีกล้องเนี่ย
คุณโนต
ไม่ไม่มีต๋องต๋องถือต๋องถือ
คุณโนตผมจะบอกว่าห้องเนี่ยรอด
ไอไอห้องไอห้องที่มีที่นอนอ่ะที่โน้ตตั้งกล้องไว้ที่มี ghost orb อ่ะ
ไม่กูจะบอกว่าห้องเนี่ยรอดคุณโนต
ผมผมมาหลบกับพี่
เราก็รอเมื่อกี้เหมือนกัน
ผมมาหลบกับพี่ต๋องอยู่
มันเดินออกอ่ะ
Show yourself ชื่ออะไรวะลืมละ
เหลือ
ชิว
ใช่
เหลือถ่ายได้อีกสามทีไม่ใช่แล้วเมื่อกี้มันยืนมองหน้าเราอยู่เลยนะเมื่อกี้
ชิวเป็นคนเดียวอะที่มีกล้องชิวต้องเข้าไปอะไรชิว
มันจะเอาเราให้ได้เลยนะ
ไปเนี่ยไปด้วยกันนะไป
ไปก็ไปด้วยกันพี่ตายด้วยกันไป
มือถ่ายต๋องไปเออตายอยู่แล้ว
ชิวสมองสูญชิวตาย
ใครใครใครก็ได้ล่อให้หน่อยเดี๋ยวกูอยู่ห้องหลัง
เมื่อกี้แม่งทำไมโน้ตมันเจ็ดสิบวะ
พี่โน้ตเพิ่งกินยาไป
นี่ชิวชิวเนี่ยกูเห็นความเป็นเพื่อนของมึงนะเนี่ยกูจะกระดกยาโชว์ <laughs>
ว่าไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไอ้ต๋องต๋องกูมีอีกมุกนึงที่นอนที่นอนห้องที่มันอยู่เมื่อกี้กูอยู่ว่ากูรอดว่ะ
โอ้ย
ที่นอนห้องข้างบนที่โน้ตโน้ตตั้งกล้องอ่ะ
กูรักมึงมากเลยนะเนี่ยกูกระดกยาโชว์มึงเพื่อมึงเลยนะเนี่ย
อ่าขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนชิวมีกล้อง
ขอไปอยู่บนที่นอนนะ
คุณโนต
ชิวมีกล้องชิวมีกล้องใครมีกล้องเนี่ย
ไม่ไม่มีต๋องต๋องถือต๋องถือไอไอห้องไอห้องที่มีที่นอนอ่ะที่โน้ตตั้งกล้องไว้ที่มี
คุณโนตผมจะบอกว่าห้องเนี่ยรอดไม่กูจะบอกว่าห้องเนี่ยรอดคุณโนต
ghost orb อ่ะ
ผมผมมาหลบกับพี่ผมมาหลบกับพี่ต๋องอยู่
เราก็รอเมื่อกี้เหมือนกัน Show yourself ชื่ออะไรวะลืมละ
มันเดินออกอ่ะ
ปีเตอร์ปีเตอร์บาร์เกอร์
ไอไอพอพอพออะไรอ่ะ
พอไว้
อ๋อ
Give us a sign. Hey Paul.
ไอชิวออกไปมึงอ่ะ มึงออกไป
มึงไล่กูเหมือนหมาเลยไอ้สัตว์
ไปลอก <laughs>
Paul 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 Paul
ผมมันล่อให้แล้วพี่
Paul White. Give us a sign.
คุณโน้ต
Where are you?
คุณโน้ตอยู่กับผมพอ
อุ๊ยสองแล้วนะสองแล้วนะ
Hey Paul, show yourself. Again.
ไอชิวออกไปมึงอ่ะผีตกหูตูนนะ ไป
Answer me. Come on, Paul.
เอ๊ะ
Show yourself. Give us a sign, Paul.
ฮัลโหล
Oh oh. Hey Paul.
ใครปิดประตูเล่นนะพี่ตึมตับตึมตับ
Again. Against Paul.
ลูกบอลหันเฮ้ยหัน
โอเค พอมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวผมล่อให้เดี๋ยว
พอมาไม่ถึงอ่ะ
หลงหลงไปแล้วหลงไปแล้วพอหลงไปแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอชิวตายแน่เลยอ่ะ
รอแล้ว
อ้าว จ่าเรียบร้อยไปแล้ว
หลบ
ถ่าย
แล้ว
ถ่ายติดปะ
ติดแล้วถ่ายติดแล้วไปไป go
เฮ้ยถ่ายรูปจ่าได้เปล่าเออ
go go ถ่ายติดแล้ว
เอื้อจะอยู่ก็ตาย เอาศพผมกลับ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นจ่าเดินอยู่เลยนะทำไมตาย
ไปด้วย
เออ
ทำไมจ่าตายได้วะ
ไม่รู้เนี่ยอยู่ๆมันก็เอาผมไปเลย
อยู่อยู่จาก็ตาย
มันโผล่อัดหน้าผมแล้ว
ไลน์ไม่บอก
ตายแบบขาห้อยพี่
ได้ไม่บอก จ่าเวลไม่ขึ้นเลยเนี่ยจ่า
แล้ว พาผมกลับไปด้วย
เออ เฮ้ยเห็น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 
สมอง สมองกูเหมือนเป็ดเหลืองเลยตอนเนี้ย
ไปกลับบ้านครับโปรตุเกส
คิวตายแบบเท้าทะลุพื้น
เรียบร้อยครับผมร้อยห้าสิบ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ